สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสรุปล่าง ซึ่งก็ผมจะมาสรุปคัดตัวนี้ให้ จากสูตรที่ดีในงวดที่แล้ว ไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมจะนำมาสรุปคัดตัวนี้ให้ในคลิปนี้นั่นครับ อันนี้เป็นข้อมูลงวดที่แล้วนะครับหลักสิบล่างสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่ยังเข้านะมาที่หลักสิบล่างอยู่นะครับได้สามกับได้สองกับสามออกสาม สองนะครับ หน่วยแรกครับงวดที่แล้วนะสูตรนี้ได้สามกับสี่นะครับหลุดไปที่หลักสิบนะครับส่วน เลขดินสิบล่างตัวเดียวงวดที่แล้วนะครับดินสองตัวเดียวนะครับดินสอง หลุดไปที่หลักหน่วยนะครับ ก็ ออกสาม สองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะ มานะคัดตัวนี้ให้นะครับจากสูตรเดินดีนะครับใน งวด ที่ผ่านมานะครับที่ยังเข้าอยู่นั้นจะเป็นสูตร สิบล่างนะครับจะเป็นสูตรสิบล่างที่ยังเข้าดีนะครับได้สองกับสามนะครับในงวดแล้วเนาะออกสาม สอง ส่วนสูตรหน่วยล่างสูตรนี้หลุดนะครับ ก่อนจะไปดูสรุปล่างนะครับมาดูครับส่วนที่เป็น เลขคำนวณนะครับสองสูตรที่ผมลง ให้ไปก่อนหน้านี้นะครับสองสูตรนี้นะที่ผมจะนำมาสรุปให้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเป็น ชุดเด่นล่างนะครับงวดนี้นะครับที่ จะมานะคัดให้นะครับ ส่วน ดินตัวเดียวนะครับ สูตรนี้นะครับงวดที่แล้วดินสองนะครับมาที่หลักหน่วยนะครับออกสาม สองนะครับ สูตรนี้เดินมาห้างวดดินนะครับ ดินล่างตัวเดียวนะครับสูตรนี้ชอบมาที่หลักสิบแล้ว มาที่สิบล่างมาสี่ งวดครับ หลุดไปที่หลักหน่วยครับงวดที่ผ่านมาออกสาม สองนะครับให้ไปที่สองตัวเดียวนะครับออกสาม สองนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำสูตรนี้นะจะมาคัดตัวเด่นให้นะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเลขคำนวณกันก่อนครับเลขคำนวณครับมีสองสูตรด้วยกันนะครับสำหรับงวดนี้นะครับที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับอย่างสูตรที่หนึ่งนะครับสูตร A สูตรนี้นะครับ สูตร A สูตรนี้ครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นงวดที่ออก สาม เจ็ดนะครับนี่คืองวดที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ในงวดแรกครับสูตรนี้นะครับคำนวณได้หลักสิบได้สามกับเก้าครับหลักหน่วยได้เจ็ดกับแปด จับคู่นะสองตัวได้สี่ชุดนะครับในสี่ชุดนี้ก็จะมีมาหนึ่งชุดเลขออกสามเจ็ดนะมาที่ชุดนี้นะครับ งวดที่สองครับหลักสิบได้เก้ากับห้าครับ หลักหน่วยได้แปดกับเก้านะครับจับคู่สองตัวได้ ห้าเก้าครับออกห้าเก้าถูกเป็นสองงวด งวดที่สามหลักสิบได้สี่กับศูนย์หลักหน่วยได้ศูนย์กับหนึ่ง มาจับคู่จับคู่สองตัวได้สี่ชุดครับออกศูนย์ศูนย์มาที่ชุดนี้นะครับ สถิติสูตรนี้นะครับเดินมาสี่งวดติดเลยนะครับงวดที่สี่ครับหลักสิบได้สามกับเก้าครับหลักหน่วยได้หนึ่งกับสอง นะครับนำมาจับคู่ สองตัวที่ได้เด่นที่สี่ชุด เลขที่หกสามสองครับมาที่ชุดนี้นะครับชุดสามสอง นะครับ สถิติสูตรนี้เดินมาสี่งวดติดนะครับวันนี้เป็นงวดที่ห้านะครับ งวดที่ห้าที่ผมมาลงไว้ก็จะเป็นงวดแรกนะครับ วิธีคิดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ท่านที่เข้าใหม่เนาะมาดูกันครับ วิธีคิดสูตรนี้นะครับ สูตร เลขล่างนะที่เดินมาสี่งวดติดนะครับ นี่คืองวดใหม่นะครับงวดนี้นะคำนวณหลักสิบได้สามกับเก้านะนี่คือผลดับได้งวดนี้นะผลคำนวณได้นะครับ วิธีคิดหลักสิบ นะครับก็นำหลักหมื่นนะบวกกันสองครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ครับ หลักหน่วยครับ จะเป็นหน่วยล่างครับหลักแสนบวกกันสามครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้ง สิบล่างบวกสามครั้งบวกด้วยสามคงที่นะครับ ที่ผมมาให้ดูในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดสูตรเข้าสามารถที่นำสูตรนี้ไปคำนวณต่อได้นะครับนี่คือสถิติที่สูตรเดินมานะสี่งวดติดในงวดนี้เป็นงวดที่ห้านะครับที่ผมมาลงให้ดูก็เป็นงวดแรกเนาะสูตรนี้อ่าซึ่งก็จะมาคัดตัวให้นะครับจากสูตรเดินดีก็มีสองสูตรด้วยกันนะครับงวดนี้นะครับที่เป็นเลขคำนวณนะครับ อาจจะเป็นเลขชุดสองตัวนะสองตัวปักหลักนะครับจะเป็นสี่ชุดตรงนะครับ สำหรับงวดนี้ครับจับคู่สองตัวได้สาม สามได้สาม เก้า สาม นะครับทำได้ชุดสาม สี่ เก้า สี่นะครับ ต่อมาสูตรครับ ไอ้สูตรก็จะเป็นแบบสี่ชุดนะครับ นี่อันนี้จะเป็น สูตรที่เดินมาสามงวดติดนะครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดเดียวห้า เก้า นะครับงวดที่สองทำได้ศูนย์ ศูนย์งวดที่สามทำได้สาม สอง นะครับงวดนี้นะครับ สูตรนี้ครับสูตร นี้เดินมาสามงวดติดงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับหลักสิบสูตรนี้ วิธีคิดหลักแสนบวกด้วยหลักพันครับหลักสิบบวกกันสองครั้งหลักหน่วยบวกสองครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันสามบวกกันสองครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับ บวกกันแล้วหลักสิบล่างวันนี้ที่ได้จะสูตรดิ่นที่สองกับหก นะครับ ต่อมาครับหลักหน่วยครับวิธีคิดก็นำหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักหน่วย บวกกันสองครั้งสิบล่างบวกหนึ่งครั้งครับบวกกันแล้วได้หนึ่งกับสี่นี่คือหลักหน่วยครับสองสูตรในงวดนี้ไม่ชนนะครับ ถ้าเรานำมานะ มัดรวมกันก็เด่นที่ แปดชุด นะครับเด่นแปดชุดนะครับ สองสูตรนี้นะครับ ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ตรงกันนะงวดนี้แต่ถ้าเราจะเทียบกันนะส่วนที่เป็นเลขปักหลักนะครับมาดูกันครับสองสูตรนี้เนาะถ้าเทียบเลขปักหลักนะครับ ชนที่เลขสี่นะครับเลขปักหลักงวดนี้นะหลักสิบงวดนี้ สองสูตรนี้ครับได้สองกับหกอีกสูตรจะเป็นสามกับเก้าไม่ชน หลักหน่วยมาดูกันครับ หลักหน่วยวันนี้ชน ที่ เลขสี่นะชนสี่นั่นครับหลักหน่วยวันนี้ชนสี่ครับฉะนั้น เลขชุดสองตัวล่างงวดนี้นะครับก็จะเน้นไปที่เลขสี่นะครับ ซึ่งสูตรเทียบชนนะครับหลักหน่วยงวดนี้นะครับหน่วยล่างนอนดินตัวเดียวที่ได้คือเลขสี่นะครับซึ่งชนสี่สูตรนะครับ จากนั้นผมก็จะ นำเลขเด่นนะเลขสี่ที่ได้งวดนี้นะจะมาคัดตัวนี้ให้นะจะเป็นเลขชุดสองตัวนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดสองตัวล่างนะที่ได้จากสูตรเดินดีสูตรนี้นะครับงวดนี้เด่นที่ สาม สี่ นะครับ ซึ่งผมจะคัดออกมาให้สามชุดนะครับ ซึ่งผมจะจะตัดชุดสาม สามออกไปนะครับเป็นเลขเบิ้ลเนาะ เป็นไปได้ยากนะฉะนั้นก็จะคัดออกมาให้นะที่สามชุดนี้นะจะเป็นชุดสาม สี่ เก้า สามจะเป็นชุดเก้า สี่นะครับ ส่วนอีกสูตรนะครับ สูตร B นะสูตรนี้นะครับสูตร B งวดนี้นะ ก็ก็จะคัดออกมาให้ที่สี่ชุดนี้นะครับ ก็ถึงทั้งสี่ชุดนะครับจะเป็นชุดสอง หนึ่ง สอง สี่ หก หนึ่ง หก สี่ครับ เลขชุดนะสองตัวแรกงวดนี้นะก็เด่นที่ เจ็ดชุดนะเจ็ดชุดนี้นะครับ ได้เจ็ดชุดนะครับซึ่งในเจ็ดชุดนี้ผมจะนำเลขดินแรกนะที่ได้นะครับงวดนี้ก็จะมา คัดตัวนี้ให้นะครับ นี่คือเลขชุดสองตัวล่างที่ได้จากสูตรเดินดีนะครับสองสูตรสูตร A กับสูตร B นะครับ ส่วนสูตร ที่เข้าในงวดที่แล้วนะครับ จะเป็นสูตรอันนี้นะครับ สูตรสิบล่างอันนี้นะที่เข้าในงวดที่แล้วนะมา ที่ตัวนี้นะเลขสามมาหลักสิบออกสาม สองงวดใหม่งวดนี้ได้แปดกับเก้าครับ สูตรนี้เข้ามาต่อเนื่องนะครับยังไม่หลุดเนาะ งวดใหม่ครับได้แปดกับเก้านะครับ ได้แปดกับเก้าแล้วก็มาดูส่วนที่เป็นเลขชุดสองตัวนะครับก็ ที่น่าสนใจเนาะถ้าเรานำเลขเด่นที่ได้แปดกับเก้ามาตัดก็เด่นที่เก้า สาม นะเด่นชุดเก้า สามจะเป็นชุดเก้า สี่ นะเด่นสองชุดนี้นะถ้าเรานำเลขเด่นสิบล่างที่ได้นะแปดกับเก้ามาตัด นะก็จะเหลือแค่สองชุดนี้นะครับจะเป็นชุดเก้า สามกับเก้า สี่นะครับที่น่าสนใจ หลัก หน่วยแรกวันนี้ครับ ที่ได้จากสูตรเทียบชนนะครับ จากทั้งสี่สูตรนะครับ ชนสี่ครับเลขสี่วันนี้ชนสี่สูตรนะถือว่าเยอะนะครับเลขรองก็มีสามตัวอ่ามีมีเลขสามกับเลขห้านะที่เป็นตัวรองชนสองสูตรนะครับ จะเป็นสามกับห้านะครับ แต่ผมคัดออกมาให้ที่เลขสาม เด่นสุดคือตัวนี้นะครับเลขที่เด่นสุดสำหรับงวดนี้นะครับเลขดับหน่วยล่างคือสอง นะครับดับหน่วยล่างเป็นเลขที่ไม่เด่นหลักหน่วยครับ อ่าส่วน เลขล่างตัวเดียวนะครับวันนี้ได้เลขสาม นะครับ ฉะนั้นวันนี้ครับเลขสามกับเลขสี่นะครับคาดว่าน่าจะ มีมาหนึ่งตัวนะครับสี่กับสามวันนี้นะครับก็เป็นเลขที่เด่นล่างนะครับ เลขสามกับเลขสี่นะครับ คาดว่าน่าจะมาที่หลักหน่วยครับ สี่กับสามนะเด่นที่หน่วยล่างนะครับหลักสิบวันนี้คาดว่าน่าจะเป็นเก้าไม่ก็หกนะครับ เก้ากับหกนะครับสูตรนี้นะสูตรเด่นล่างแบบสองตัวเดียวในสูตรนี้ก็ได้หกกับเก้านะชนเก้าครับหกก็เด่นนะครับหกก็เด่น อ่าฉะนั้นวันนี้ครับอ่าเลขชุดสองตัวนะครับที่ผมจะ ฟันให้นะครับก็จะเป็นสองชุดนะครับ อ่ะชุดเด่นวันนี้นะสองตัวตรงนะครับ เป็นเลขชุดล่างนะครับก็จะเป็นชุด จะเป็นชุดเก้าสี่ นะครับ เก้าสี่กับหกสี่นะครับ ชุดรองก็จะเป็นเก้าสาม นะครับ หน่วยล่างวันนี้เน้นไปที่เลขสี่นะครับเพราะว่าชนกันหลายสูตรนะครับ เลขสี่วันนี้ดินหน่วยล่างนะครับตัวรองจะเป็นเลขสามนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือ ชุดสรุปล่างนะครับวันนี้นะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับ นี่คือแนวทาง นะครับ อ่าเด่นล่างวันนี้ครับสามกับสี่ อ่านี่คือเลขเด่นล่างนะฮะนี่คือชุดเด่นล่างวันนี้นะครับจะเป็นชุดสองตัวตรงนะครับจะเป็นแบบปักหลักนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้ว พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ